สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว เมื่อตอนก่อนสงกรานต์นะครับ ผมทำรีวิว Labubu มากะลองไว้ ตัวสีเขียวนะครับของภรรยาได้มาเป็นของขวัญจังหวะว่าดังพอดีเลยลิซ่าถือพอดี แล้วก็เป็นกระแสมากครับ ทีนี้เราก็ดูไว้ว่ามันจะเป็นกระแสไปนานขนาดไหน วันนี้เดือนพฤษภาแล้วครับ เป็น week สุดท้าย สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม น้องเขาก็ยังอยู่แล้วก็ยังดังยังหายากเหมือนเดิมนะครับ กระแสก็ยังคงไปเรื่อยๆ วันนี้ผมเลยมีอีกตัวหนึ่งจะมาแกะให้ดูครับ อันนี้ของแท้เหมือนกันครับ เป็น Labubu ชาวสวน ชื่อทางการของเขาก็คือ Fall in Wild นะครับ น้องเขาก็เป็นบู้ไซส์เดียวกันกับ Exciting Macaron นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแพ็คเดียวๆเลย ราคา retail เนี่ยจะอยู่ที่ 850 บาทบ้านเรานะครับ แต่ตอนนี้ resale เนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาท ถ้าถูกกว่านี้น่าสงสัยครับ อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ จะมี Pop Mart โลโก้ Pop Mart ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี QR code ตรงนี้ผมขออนุญาตปิดไว้ ด้านบนมุมนี้มีโลโก้ Pop Mart แล้วด้านนี้ก็มีเป็น monster เป็นซีรีส์ของเขานะครับ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะยังไม่มีของก๊อป ตอนนี้มีแท้หมดแหละ จริงๆแล้วนอกจากเวลาเราดูตัวสินค้าเนี่ย เวลาออนไลน์เราอาจจะต้องดูตัวคนขาย reference คนขายเช็คให้ดีๆ แล้วก็อย่ารีบนะครับ อย่ารีบ ความรีบเนี่ยนำสู่ความเจ๊งบง คือค่อนข้างแกะยาก น้องเขาติดอยู่กับแผงแบบนี้ อยู่ในซอง แล้วด้านหลังเนี่ยมีเข็มขัดพลาสติกอยู่นะครับ ที่แผงเวลาแกะต้องดูดีๆนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีสายรัดพลาสติกก็ตัดซะ อันนี้ก็เป็นสายรัดพลาสติกที่คอ แล้วก็ที่ขาสองฝั่งก็จะมีเป็นตัวพลาสติกเหมือนกันครับ ก็เอากรรไกรมาตัดให้ดีๆ ให้ดู detail รายละเอียดนะครับ ตั้งแต่หัวขึ้นมาเนี่ย คือสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาว พอดูอย่างนี้แล้วเหมือนคุณลุงนะ เหมือนคุณปู่ มีหมวก เป็นหมวกแบบ bucket hat นะครับ สีน้ำตาลแบบนี้ โลโก้อันนี้เหมือนพาตาโกเนียเลยนะ เขาทำเหมือน parody พาตาโกเนีย แต่คนน่ะเรียกกันว่าเป็นชาวสวน แต่เอาจริงเขาคือ fall in wild wild มันคือในป่าครับ มันอาจจะเป็นแบบอยู่กับธรรมชาติอะแล้วเขาถือดอกไม้ด้วย มีเสื้อเป็นบู้ที่มีชุดมาให้เลยนะครับ เป็นมีชุดขาวอยู่ในนี้ แล้วก็กางเกงเป็นผ้ายีน ตะเข็บดูดีทีเดียว แต่ตัวเล็กเนี่ยน้องไม่มีรองเท้า ด้านหน้าของกางเกงเขาก็มีคำว่า Labubu นะครับ งานดีน่ารักดีเลยนะครับ ถือดอกไม้ติดมา สีตาจะสีฟ้าๆหน่อย จมูกจะสีอ่อนๆ จมูกสีคล้ายๆสายเอี้ยม เป็นโทนๆใกล้เคียงกันนะครับ ด้านหลัง สายห้อยแท็กอันเนี้ยจะเป็นสีน้ำเงิน สีเข้มๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ตรงนี้มีสายรัดคางนะครับของหมวกทำให้มันแน่นได้หรือปลดให้มันหลวมได้มีเป็นสายล็อกคล้ายๆสายแบบสายเป้ สายรัดเป้เงี้ยแล้วก็ดึง หมวกก็จะได้ไม่หลุดนะครับสามารถถอดได้ชุดเหล่านี้ครับถอดได้ออกหมดเลยคือความน่าสนใจของ Labubu ตอนนี้ความสนุกที่มันอยู่นานเนี่ยเนื่องจากว่าอันนี้คือตัวแรกที่รีวิวไป เขาสามารถแต่งตัวได้ครับมีเสื้อผ้ามีคนทำเสื้อผ้ามาขายหรือเราจะทำเองหรือเราจะโมหรือจะยังไงก็ได้แต่งตัวได้มันเลยเพลินๆผมเห็นภรรยาผมเล่นเนี่ย มันก็ดูแบบก็ดูสนุกดีนะแล้วมันก็ คือคนอื่นก็เล่นกันมันก็เป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับมันคือของเล่นนะเนาะอันนี้เทียบกับ Exciting Macaron ปกติสีเขียวนะครับ เหมือนกันขนาดเท่ากัน มีแท็กตรงนี้เหมือนกันเขาก็จะนิยมไปห้อยกระเป๋าอันนี้ก็คือห้อยกระเป๋าผมไม่ได้เอาตัว วงแหวนอันนี้ออกมา เพราะว่าเขาติดอยู่ที่กระเป๋านะครับเขาเวลาเขาเล่นเขาก็ดึงออกมาแบบนี้มันจะได้ไม่ถ่วงๆแล้วก็ไปวางถ่ายรูปตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งในตอนนี้ก็คือ Upset Duck ตัวนี้เป็ด Upset มันคือเป็ดแบบ Upset อะเป็ดหน้างงอะเป็ดหน้ายู่แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าใครเขาจะเรียกยังไงพวกนี้มันสนุกตรงที่มันมีเสื้อผ้ามาแต่งตัวแล้วคนถ่ายรูปกันซึ่งผมขออนุญาตแนะนำเพจอันนึงนะครับเข้าไปลองดูได้นะครับเป็น Labubu and Upset Duck Thailand ก็จะมีรวมรูป Labubu ที่คนไทยเนี่ยเขาแต่งตัวและถ่ายรูปกันสนุกมากเลยดูเพลินมากเลยสำหรับผมเนี่ยตอนนี้นอกจากเวลาเราดูคลิปเด็กคลิปหมาเนี่ย ผมก็ชอบดูเพจเนี่ยนะครับคนเขาเอามาแต่งกันเป็นซีนๆต่างๆเนี่ย แบบ น่ารักอะ่ะแล้วมันเพลินดี คือของแบบเนี้ยของเล่นเนี่ยครับของเล่นเนี่ย ข้อดีของของเล่นเนี่ยมันคือ มันเป็นความสุขอะมันสนุกยังไงก็เพลิน แล้วพอมันเป็นของเล่นที่ฮิตที่ดังเนี่ย เรามองข้ามไปก่อนนะไอ้เรื่องกระแสทำตามดารา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราชอบมันจริงๆอะ แล้วเราเล่นมันอะเราก็จะมีความสุขครับเราก็จะมีพวกเราก็จะมีเพื่อนเราก็จะมีสังคมมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ใหญ่กว่าเราอะ แล้วสิ่งเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึก มีส่วนร่วมไปเจอใครไปออฟฟิศถ้าเขาเล่นกันก็คุยกัน แลกเปลี่ยนกันในขณะเดียวกันมันก็มีด้านมืดก็มีเหมือนกันครับ มันก็จะมีมิจฉาชีพมีคนที่ฉวยโอกาสมีอะไรมันก็เป็นการฝึกเราในการที่จะเรียนรู้ว่าจะต้องมีสติ หรือถ้าจะงมงายมากเกินไปใช้เงินกับเงินมากเกินไปเราก็อาจจะเดือดร้อนเรื่องเงินทองซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ มันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะไปยุ่งกับการใช้เงินของใครอยู่แล้วสมมุติเราเห็นแล้วเราไม่ชอบเราก็แค่ไม่ยุ่ง แต่ถ้าเราชอบเราก็ยุ่งแบบมีสติ สุดท้ายแล้วเวลาเราเล่นของพวกนี้ครับ เล่นของเล่นเล่นวัตถุ มันก็เป็นเครื่องมือที่มันทำให้เรา อาจจะทำให้เรารู้สึกดีกับชีวิตได้ อาจจะทำให้เรามีความสุขมีความสนุก ถ้ามันอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วมันเป็นผลเชิงบวกอะครับ ทำไปมันก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้ามันทำแล้วมันเริ่มมีอะไรที่เป็นเชิงลบก็อาจจะต้องกลับมานั่งคิดแล้วตั้งสติเตือนตัวเองให้ดีว่ามันควรจะทำมันควรจะเป็น ไหมนะครับ คนที่ต้องการจะซื้อดูดีๆ ตอนนี้ราคาตลาดเนี่ยยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 3,000 ครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย ให้ดูไว้เลยว่ามิจฉาชีพแล้วเตือนอีกทีหนึ่งคือมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ เขายิงแอดได้ Facebook ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตำรวจก็ไม่ค่อยทำอะไร เราก็ต้องดูแลตัวเองครับแต่ไปเรียกร้องให้ คนอื่นมาทำอะไรแทนเราคือมันเป็นของไม่จำเป็นอะเราก็เข้าใจได้แหละมันก็เป็นของไม่จำเป็นแต่มันก็เป็นโอกาสให้คนกลุ่มหนึ่ง ได้ทำมาหากินผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนที่เขาโกงคนเนี่ยให้โอนตังไปแล้วไม่เอาของให้เนี่ยเงินมันไม่เยอะก็จริงครับแต่บางคนเขาก็อาจจะมองว่ามันเยอะแต่พอคุณทำแบบนี้กับคนหลายๆคนน่ะมันมีคนที่เขาเดือดร้อนกันหลายๆคนและไอ้เงินที่คุณได้ไปอ่ะคนเรามันหาเงินเพื่อเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายถูกป่ะ แต่คุณโกงไปเพื่อไปหาค่าใช้จ่ายแล้วไปจ่ายกับตัวเองแล้วมันยังไงชีวิตมันจะดีตรงไหนผมยังนึกไม่ออกเลยครับก็เป็นเรื่องของเขาไปนั่นก็เรื่องของเขา เราก็ดูแลตัวเองครับแล้วก็เรียนรู้ตัวเองแล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องการปิดท้ายคลิป บู้ชาวสวนเนี่ยเขามีตัวใหญ่ด้วย เป็นกล่องใหญ่เลยครับอันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มีรองเท้ามีอะไรเต็มไปหมดเลยถ้าใครอยากให้แกะก็ลองบอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแกะกล่องตัวใหญ่อันนี้มาให้ดูไว้เป็น reference เช่นเคยในแบบของคนเล่นคนซื้อ ในแบบของคนทั่วไปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ได้ไลค์กันหน่อยครับจะได้ รู้ว่ามีคนติดตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ